หลังยุคโจวตะวันออก แผ่นดินจีนถูกแบ่งเป็นแคว้นใหญ่ ๆ ที่ทำสงครามกันไม่หยุด จนกระทั่งมีแคว้นหนึ่ง ชื่อว่า ฉิน ค่อยๆ แผ่ขยายอำนาจ ผู้นำแคว้นฉินในเวลานั้นคือชายหนุ่มผู้ทะเยอทะยาน นามว่าอิงเจิ้ง เขาไม่เพียงเก่งในสนามรบ แต่ยังรู้จักใช้กฎหมายและการปฏิรูป อิงเจิ้งยกกองทัพพิชิตแคว้นคู่แข่งทีละแห่ง และในปี 221 ก่อนคริสตกาล เขาก็รวมจีนได้สำเร็จ สถาปนาตนเองเป็นจิ๋นซีฮ่องเต้ หรือจักรพรรดิองค์แรกของจีน จิ๋นซีฮ่องเต้เปลี่ยนแผ่นดินจีนให้เป็นจักรวรรดิเดียว เขารวมระบบชั่ง ตวง วัด และตัวอักษรให้เหมือนกันทั้งประเทศ สร้างถนนและคูเมืองยาวนับพันกิโลเมตร และเริ่มโครงการยักษ์ คือ กำแพงเมืองจีน เพื่อป้องกันการรุกรานจากทางเหนือ แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่คือความหวาดระแวง เขาเกรงว่าผู้ใดจะท้าทายอำนาจ จึงใช้กฎหมายที่เข้มงวดและบทลงโทษรุนแรง มีคำสั่งเผาหนังสือบางประเภท และฝังนักปราชญ์ที่ขัดขืน ในบั้นปลายชีวิต จิ๋นซีฮ่องเต้หมกมุ่นหาวิธีมีชีวิตอมตะ เดินทางไกลเพื่อค้นหายาอายุวัฒนะ แต่ในปี 210 ก่อนคริสตกาล ขณะเดินทางเขาก็สิ้นพระชนม์กะทันหัน ร่างของเขาถูกนำกลับสู่สุสานลับในเมืองหลินถง รายล้อมด้วยกองทัพทหารดินเผานับหมื่น สุสานที่จนถึงวันนี้ยังไม่ถูกเปิดทั้งหมด แม้ราชวงศ์ฉินจะอยู่ได้เพียง 15 ปี แต่มันได้วางรากฐานให้จีนเป็นหนึ่งเดียว และชื่อของจิ๋นซีฮ่องเต้ยังคงดังก้องไปอีกพันปี ติดตามตอนต่อไป ราชวงศ์ฮั่น เส้นทางสายใหม่และจักรวรรดิรุ่งเรือง